ถ้าพูดถึงกระบี่ หลายๆ คนอาจจะนึกออกแค่เกาะพีพี ทะเลแหวก เกาะห้อง สำหรับเราจุดหมายปลายทางที่เราจะไปในวันนี้ก็คือเกาะปูเกาะจำ เกาะเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้อ้อมกอดของทะเลอันดามัน ที่เนี่ยเป็นเหมือนเกาะลับนะ แต่กลับเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ วิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่กันแบบเรียบง่าย เป็นอีกหนึ่งสวรรค์ของนักเดินทางเลยแหละ ที่หากได้มาเยือนแล้วอ่ะ ไม่มีวันลืมความสุขบนเกาะเล็กๆ แห่งนี้อย่างแน่นอน
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่จังหวัดกระบี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องเดินออกไป หน้าสนามบินก่อนเพื่อไปขึ้นรถสองแถว เมื่อกี้พี่รปภ.เขาบอกว่าให้เดินตรงไปตามทางทางนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะเจอศาลา รอรถเล็กๆนะครับ ให้เรารอรถที่นั่น ตอนนี้นะครับเราก็เดินมาถึง ศาลา รอรถหน้าสนามบินเรียบร้อยแล้วนี่ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถสองแถวไปที่เหนือคลองนะครับ แล้วก็ค่อยไปต่อรถไปท่าเรือแหลมกวด เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนชาวบ้านเกาะปูนะครับอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่กันครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเที่ยวพร้อมๆกับเรากันเลยครับ ก็คือคิวรถแหลมกวดอยู่ตรงนี้ อ๋อ
เนี่ยมีร้านค้าอยู่
อ๋อครับ ค่ารถคนละ 30 บาทครับผม ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดรอรถที่จะไปแหลมกวดนะครับผม นี่ก็คือจะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เราก็มานั่งรอกันที่ร้านค้าก่อน ตอนนี้นะครับรถที่จะไปท่าเรือแหลมกวดก็มาจอดตรงจุดจอดรถประจำทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นรถรอบแรกเลยก็คือรอบ 10 โมงนะครับผม
เราคิดว่าหลายๆ คนอ่ะ อาจจะยังไม่รู้ว่าเกาะปูเกาะจำจังหวัดกระบี่คือที่ไหน เหมือนเราเลยเราก็ไม่รู้ว่าคือที่ไหนเหมือนกัน แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับชุมชนเกาะปูเกาะจำอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเที่ยวเกาะปูเกาะจำพร้อมๆกับเรากันเลยครับ
ค่ารถเท่าไหร่ครับลุง โอเคครับ ค่ารถก็คนละ 50 บาทนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นท่าเรือเกาะปูนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 10:30 เราก็รอเรือรอบ 11:30 ก่อนนะครับผม เราก็จะนั่งเรือลำนี้นะครับ ไปยังเกาะปูนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะครับไปเดี๋ยวไปกัน ซึ่งเรือที่เราจะเดินทางไปเกาะปูเนี่ย ก็จะเป็นเรือที่เขาใช้ขนส่งสินค้านะครับ ระหว่างฝั่งกระบี่นะครับ กับตัวเกาะปู
ตอนนี้เราก็ได้ลงเรือมาแล้วนะครับทุกคน เรือที่เราจะนั่งไปเกาะปูเนี่ยจะเป็นเรือที่ชาวบ้านเขาใช้ขนของข้ามไป เป็นเรือไม้ขนาดย่อมๆของชาวบ้าน ยิ่งเรานั่งเรือออกมาไกลมากเท่าไหร่ เรายิ่งมองเห็นความงดงามของทะเลมากขึ้นเลย บรรยากาศดีทะเลสวย เกาะปูเกาะจำเป็นเกาะที่มีความสวยงามเกาะหนึ่งในจังหวัดกระบี่ อยู่ห่างจากฝั่งเพียง 22 กิโลเมตร เป็นเกาะที่ไม่ใหญ่มากนะครับ มีชุมชนอาศัยอยู่มาเป็นเวลานาน ซึ่งบนเกาะเนี่ยจะประกอบด้วย 3 หมู่บ้าน ก็คือหมู่บ้านเกาะปู หมู่บ้านเกาะจำ และหมู่บ้านติงไหล ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม และทำประมงชายฝั่ง ที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆที่เงียบสงบ ผู้คนเป็นมิตรและก็มีน้ำใจ อีกทั้งทัศนียภาพบนเกาะก็ยังสวยงาม มีชายหาดยาวหลายแห่ง น้ำทะเลใสสะอาด แม้จะไม่สวยใสหาดทรายขาวเหมือนเกาะพีพีหรือเกาะห้อง แต่จุดเด่นของเกาะก็คือความเงียบสงบและธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการมาพักผ่อนเป็นอย่างมาก ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที เราก็มาถึงท่าเรือเกาะปูกันแล้วนะครับ
ค่าเรือคนละ 60 บาทนะ แล้วก็เรือเขาจะสามารถเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้เหมือนกัน ก็คือคิดค่ามอเตอร์ไซค์ก็คือ 60 บาทเหมือนกัน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ชุมชนเกาะปูอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าพอเวลามาถึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ข้ามมานะคะ ที่นี่เขาก็จะมีรถสำล้อนะ รับจ้างพาไปส่งแต่ละที่พักนะครับ ซึ่งที่พักที่นี่นะเขาก็จะเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ติดริมน้ำแบบนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็พักกันที่ บ้านครูเฉมนะคะ ก็คืออยู่ไม่ไกลจากท่าเรือนะ นิดเดียวเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บที่บ้าน โอเคครับผมไปกัน บ้านครูเฉมไปตรงไหนอะครับ หลังนี้โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ห้องคลาสรูม2นะ นี่ครับผมห้องเรา
ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะ
ได้ครับนี่ห้องเรา อ๋อ น่ารักตะมุตะมิมากนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำในตัวนะแต่ว่าก็คือ จะเป็นวิวตรงนี้นะครับ ก็คือห้องคืนละ800 บาทนะครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำของเราอยู่ข้างนอกเพราะว่าเปิดประตูห้องไปก็คือเจอเลยนะนี่ คือดีงามมากก็เดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย หาอะไรกินที่นี่แหละเพราะที่นี่เขาเปิดเป็นร้านอาหารด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวชุมชนต่อโอเคค่ะ เราก็ เหมาสามล้อนะครับพาเที่ยวรอบๆบ้านเกาะปูแล้วก็ไปที่เกาะจำด้วยใช่ไหมคะพี่เลยไปบ้านเกาะ
ก็ไปลุโบ๊ะก่อนครับไปลุโบ๊ะก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเกาะจำ
อ่าฮะ ก็คือเราจะใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะครับในการเที่ยวทั้งเกาะปูแล้วก็เกาะจำนะครับผมโอเคค่ารถก็300ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคค่ารถก็คือ300 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยว
ถนนที่สัญจรรอบๆเกาะเนี่ยเป็นถนนสายเล็กๆแต่สะดวกสบาย เพราะเป็นคอนกรีตเกือบทั้งหมด ระหว่างทางเต็มไปด้วยสวนแล้วก็ต้นไม้ของชาวบ้าน สายลมเย็นๆปะทะใบหน้า รู้สึกหายใจได้โล่งมาก ส่วนหนึ่งก็คงเพราะความเป็นธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่
ตอนนี้ครับเราก็มากันที่ ล็อกวิว นะครับก็คือเป็นโฮมสเตย์เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารนะครับหลายๆอย่างเลยแล้วก็น้องหมาก็ เห่าต้อนรับแล้วนะครับนี่ ก็คือเขาบอกว่าที่นี่ก็คือสวยเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่ห้ามพลาดครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราก็เดินลงไปด้านล่างนะเราไม่สามารถเอารถลงมาได้นะคะเพราะว่ามันเป็นทางเดินลงเนินแบบนี้เนาะโอเคปะเดี๋ยวเราเข้าไปกัน เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าบรรยากาศมันดีมากๆเลยเว้ย ดูดิ แบบเดินลงมานิดเดียวอ่ะ คือแบบเห็นทะเลแล้วอ่ะ แล้วที่นี่ ไม่เอาสิ อย่าแย่งซีนเราสิ และที่นี่นะครับก็คือมีจุดถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนี่ ก็เขาก็จะมีที่พักเป็นบังกะโลด้วยนะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะครับ
เป็นไม้ที่อยู่ริมหาดเนี่ย
อ๋อ นี่คือเขาก็ใช้เศษไม้ที่อยู่ริมหาดนะครับ โอ้โห ตรงนี้นะครับเขาก็จะใช้ไม้ซีหำนะครับ เป็นไม้ที่แบบว่ามาติดอยู่ตามชายหาดนี้นะ นี่โอ้โหดูดิ คือสวยงามมาก ชิลแบบโอ้ดีงามมากๆเลยอะ
Rockviewterrace โฮมสเตย์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทที่พักและคาเฟ่สไตล์ local ของบ้านเกาะปูเนี่ยรายล้อมไปด้วยธรรมชาติภูเขาและทะเล ที่เนี่ยเขามีที่พักนะ แต่ว่าเราอะไม่ได้มาพัก แค่แวะมาถ่ายรูปและก็สั่งน้ำทานเฉยๆ พี่เจ้าของเป็นกันเองแล้วก็น่ารักมากๆ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสะพานไม้สีขาวที่ยื่นออกไปในทะเล ที่ทางร้านเนี่ยเขาตั้งใจตกแต่งเพื่อให้เราได้รู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ มาที่นี่นอกจากจะได้ทานเครื่องดื่มเย็นๆแล้วอ่ะ ยังได้ถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เป็นความทรงจำอีกด้วย
ถ้าเกิดได้มาเกาะปูนี่แนะนำเลยนะ ว่าให้เหมาสำล้อนะครับ แล้วก็ พี่เขาก็จะพามาเที่ยวนะ โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศกันดีกว่า โอเคครับ
หาดลุโบ๊ะเป็นหาดเล็กๆ ฮิปปี้สุดๆ มีฝรั่งเยอะมาก บังกะโล คาเฟ่ บาร์ที่นี่ชิลมากๆ มีแนวชายหาดโค้งเว้าค่อนข้างสั้น หาดทรายอาจจะไม่ได้ขาวเนียน แต่โดยรวมก็น่ามาพักผ่อนมากๆเลย เราอะนั่งชิลๆหาดนี้เพลินๆ รู้สึกตัวอีกทีก็เย็นแล้ว ไม่รู้ว่าเวลามันเดินเร็วหรือว่าเรามีความสุขจนลืมเวลาก็ไม่รู้
ตรงนี้เป็นแบ่งเขตแดนระหว่างบ้านเกาะปูกับบ้านติงไหลนี่เราจะเข้าแดนบ้านติงไหลแล้ว
อ๋อ อืมค่ะ
ศาลเจ้าโต๊ะบุหรงเป็นที่นับถือของชาวบ้านทั้งเกาะเลย เป็นบรรพบุรุษของคนชาวเล ที่เกาะจำมีคนอยู่หลายกลุ่ม มี4ชาติพันธุ์ มีไทยพุทธ ไทยอิสลาม ไทยจีน และกลุ่มชาวเลชาวละโว
มาถึงบ้านเกาะจำนะครับ ที่แรกที่เรามากันก็คือที่นี่เลยศาลเจ้าโต๊ะบุหรงนะครับผมก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านเกาะจำนะครับผม ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันที่อ่าวช่องกิ่วแล้วนะครับ ซึ่งอ่าวนี้นะจะมีความยาวไปนู่นเลยนะครับถึง 2 เมตรนะ ก็คือสุดหาดแล้วก็คือจะมองเห็นฝั่งนี้ก็จะเป็นเกาะพีพี ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะลันตานะครับผม แล้วก็จะมีเกาะไผ่ ซึ่งตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกกันครับ
หาดช่องกิ่ว เป็นหาดที่มีความยาวประมาณ 2 เมตร ไปถึงปลายแหลมอีกแห่งหนึ่งของเกาะจำ บริเวณนี้มีรีสอร์ทและก็ที่พักอยู่เยอะ อยู่ติดกับถนนเส้นหลักเลย หาดลับ เดินทะลุจากหาดช่องกิ่วมานิดนึงจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยชอบมานอนอาบแดดมากๆ เพราะว่ามันเงียบสงบ แล้วก็มานอนชมพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็นๆกัน และบริเวณริมหาดเนี่ยยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะอีกด้วยนะ
ประมาณ6 โมงแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรทานกันก่อนเนาะ แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า โอเค
มื้อเย็นเราก็ฝากท้องไว้ที่ร้านชาวเลซีฟู้ด ความดีงามของร้านนี้ก็คือความสดสะอาด วัตถุดิบหาได้จากท้องถิ่น เมนูที่เราสั่งมาก็จะมีปูผัดผงกะหรี่ ต้มยำกุ้ง และก็หอยชักตีน ทุกเมนูคืออร่อยมากๆ โดยเฉพาะหอยชักตีนเนี่ย รสชาติเหมือนหอยแมลงภู่ เนื้อมันจะกรุบๆเหมือนหอยหวาน เป็นเมนูที่เราชอบมากๆ ถ้ามาแล้วไม่ได้ทานก็เหมือนมาไม่ถึงเกาะปูเลยนะ
บรรยากาศตอนเช้า รับลมทะเลชิลๆครับผมนี่ ก็เดี๋ยวเช้านี้นะเราก็จะ กลับเรือรอบประมาณ 8:30 นะครับตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณ 7:41 แล้วนะตอนนี้นี่ ตอนเช้าๆผู้คนก็จะแบบนั่งเรือเห็นปะเนี่ยออกเรือ ไปหา อาหารทะเลนะครับ และนี่นะครับอาหารเช้าข้าวเหนียวไก่ อร่อย แล้วอยู่เราก็มีหอมเจียวเราก็นั่งทานชิลๆกันที่ตรงนี้เลยริมทะเล โอ้ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากบ้านครูเฉมแล้วครับอันนี้เดี๋ยวหมาไปส่งเราที่ท่าเรือบ๊ายบายครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับเรือรอบ 8:30 นะครับเรือลำนี้พี่ครับช่วยรับกระเป๋าด้วยครับ โอเค เราก็จะกลับเรือลำนี้นะครับผม ลงยังไงวะเราต้องเดินอ้อมใช่ไหม โอเคหุยปลาเพียบเลยอ่ะ ชูวับ โอเค ซึ่งบนเรือก็จะมีแบบว่าพวกขี้ยางนะที่เขาจะเอาไปขายที่ฝั่งโน้นนะ เหยียบได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ชีวิตคือการผจญภัย บายบายนะเกาะปูชุมชนบ้านเกาะปู ไว้เราจะกลับมาใหม่นะครับ
สำหรับการเดินทางของเราในทริปนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นเวลาแค่2วัน1คืน แต่ถ้าถามว่าเกาะปูเกาะจำมีอะไรบ้าง เราตอบได้เลยว่าไม่มีอะไรหรอก แต่สิ่งที่สร้างความประทับใจให้เรามากๆ ก็คงจะเป็นความเรียบง่าย กับวิถีชีวิตที่ไม่แปลกปลอม โดยเฉพาะวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่กันแบบเรียบง่าย กับธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์สวยงาม และยังมีอาหารทะเลสดใหม่อร่อยให้เราได้กิน ที่สำคัญราคาถูกมากๆ ทั้งยังเป็นเกาะที่อยู่ไม่ไกลจากฝั่ง การเดินทางก็ง่ายมากๆ สามารถเดินทางไปเองด้วยรถสาธารณะ นั่งรถลงเรือได้อย่างง่ายๆ แถมประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย คุ้มค่ามากๆเลย
เรือมาประมาณ 40 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งแล้วนี่เดี๋ยวเรือก็กำลังจะจอดเทียบท่าให้เรานะ นี่ ตอนนี้ครับเราก็มาถึง ฝั่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดิน ไปขึ้นรถแหลมกวดนะครับ ที่ท่ารถนะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังตัวเมืองกระบี่นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไป ไร่เลกันต่อนะครับนี่เราเดินมาถึงท่ารถเรียบร้อยแล้วครับนี่ จะไปกระบี่อะครับพี่
ได้เลยครับ
คันนี้ใช่ไหมครับ
9:30
รถออกกี่โมงครับ
9:30
9:30อีก 8 นาทีไป เดี๋ยวคุณลุงเขาจะไปส่งเราที่ท่ารถที่จะไปอ่าวนางนะคะวันนี้โชคดีมากก็คือเราเดินทางจากท่าเรือแหลมกวดนะคะแล้วก็ไปท่ารถอ่าวที่จะไปอ่าวนางเลย แล้วเราต้องนั่งรถจากอ่าวนางไปลงท่าเรืออ่าวน้ำเมาก่อน แล้วก็ค่อยนั่งเรือจากอ่าวน้ำเมาไปไล่เลนะครับ การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะนิดนึงแต่ว่ามันก็ดีนะทำให้เราเรียนรู้วิถีชีวิตเยอะแยะมากมายเลย
ถ้าชื่นชอบการเดินทางของเรา ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและช่องเที่ยวให้คนอิจฉาด้วยนะครับ และรอดูกันว่าทริปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ โอเคครับ บ๊ายบาย